ความสุขตลอดกาลไปนั้น กับที่เคย มาแบบเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอะไรมันลำบากที่นี้ นักปฏิบัติ ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าต้องเป็นที่ใช้ปัญญา เทียบเหตุเทียบผลความหนักเบาของแต่ละครั้ง เมื่อเหตุผลได้จับได้ส่วนกันแล้วเอายากก็ยากง่ายก็ง่ายตายก็ตายอย่างนั้นจึงเรียกว่านักปฏิบัติเพื่อบูชาตถาคต เราทำให้อยู่ภาคกายก็เอาให้ภาคกายสิ ทำอยู่ตรงกายก็เอาให้ตรงที่กายสิ ระหว่าง ทำอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร เราก็ลงจุดนั้นเท่านั้นไม่มี ทำอยู่ภาคกายเราตัวแต่กายไม่ได้เรื่อง ทำยังไงทำได้อย่างนั้นเป็นไม่เป็นอย่างนี้ไม่ต้องเป็นอย่างนั้น ทุกข์เป็นของจริงเป็นอย่างนั้น พ้นมันเกิดให้ถึงทุกทีเลยนะ ถ้าเข้าถึงขั้นว่าทุกข์เป็นของจริงสมุทัยเป็นของจริง นิโรธมรรคเป็นของจริงเสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ความหวั่นไหวต่อเรื่องของทุกขเวทนาความหวั่นไหวต่อความตายนี้จะไม่มาเป็นอุปสรรคต่อการ ดำเนินของเรานี้จะต้องอย่างเห็นความจริงเรื่อยๆไป เพราะธรรมนี้เป็นความสักขีพยานอย่าง เต็มที่และไม่มีวันถอดถอนเลย ถึงยังทำหน้าไม่ได้ต่อไปก็ตามจุดนี้จะถอดเห็นตัวขึ้นมาไม่ได้ สิ่งที่ท่านว่าอาจารย์ศรัทธาที่อาจารย์เห็น ให้เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นของจริง ในขั้นเริ่มแรกแล้วเท่านั้น ไม่ถอนถึงจะไม่รู้เห็นอย่างนั้นก็ตามไม่ถอน คือจิตที่อภิการนี้เกิดขึ้นมาในขณะนั้นแล้วจะถอนไม่ได้ความเชื่อมั่นเชื่อถือนั้น ทำละลงไปให้ถึงจุดนั้นหรือให้เลยทั้งหมดนั้นไป จึงเป็นสักขีพยานอย่างตามตัวได้ มีอัตตศรัทธาตั้งได้จริงๆทำให้เห็นไปจากกับตัวเองแล้วอัตตศรัทธาจำมีไม่ได้เสกสรรปั้นแต่งท่องกันทั้งวันก็ไม่เป็นอัตตศรัทธา ถ้าหัวใจกับสัจธรรมไม่เป็นต่อกันอย่างชัดเจนแล้วเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนต้องการความจริงอย่างนี้ต่อไปโลกนะ แต่ไม่มีใครปฏิบัติให้เห็นความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ทำก็เลยกลายเป็น สนามมวย ต่อยกันบนสีปาก ยุ่งกันไปหมดมีแต่นักรู้นักปราชญ์ทั้งหลาย ถกเถียงกันวันยังค่ำตาดำตาแดงหาที่จุดลงรอยกันไม่ได้ ถ้าลงของจริงแล้วจะไปเถียงกันที่ไหนใครก็เห็นเหมือนกันรู้เหมือนกันไม่มีทางเถียงกันเพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าจึงท่านจึงไม่เถียงกันให้เสียเวลา ที่ไหนที่ลงกันไม่ได้ก็มุ่งเหตุมุ่งผล พอลงเหตุผลแล้วยอมกันทันที ว่ามันลงไปเรื่อย อะไรจะเหลืออะไรจะยัง มันที่ทุกข์ที่หายไปนั่นความรู้ที่พิจารณาที่เหลือให้มันเห็นนะ ไม่ต้องเสียดายอะไรทั้งหมด สาเหตุของจริง ของจริงจะอยู่ที่ตรงไหนแน่ๆเอาค้นลงไป มันจะตายในขณะนี้ก็เอาตายนั่นนักปฏิบัติ จิตจะตายไปด้วยหรือก็ให้รู้ ไม่ตายนะจิตพิจารณาเท่าไหร่ ค้นคว้าเท่าไหร่ก็ล่ำเข้ามาเท่าไหร่ยิ่งเด่น พิจารณาเท่าไหร่ยิ่งเด่นยิ่งเด่น มันจึงได้ทราบได้ชัดว่าจิตนี้ตายไม่เด่นนะรู้แล้ว สภาพทั้งหลายที่สลายตัวลงไปด้วยการพิจารณาเราก็พิจารณาอย่างนั้น เป็นข่าย ดับมันหมด ความตายจึงไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ปฏิบัติพิจารณาเรียบร้อยแล้ว ตายตายไปไหนไม่มีอะไรตาย ความตายเป็นคู่กำเกิดที่โลกสมมติขึ้นมาเฉย ตามหลักธรรมชาติแล้วส่วนผสมเข้ามารวมตัวกันเฉยแล้วก็มีความรู้ตัวกันหนึ่งเข้าไปแทรก ที่พอสลายตัวไปแล้วดินก็เป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ ใจก็เป็นใจไม่มีอะไรที่หายกลัวอะไรแค่ความจริงมันถึงขนาดนั้นแล้วมันไม่มีตัวตาย ก็ไม่มีอะไรตาย มันอยากเห็นด้วยปัญญาแท้ๆว่าผลของการปฏิบัติเป็นอย่างไร มันไม่ว่าได้พูดให้ฟัง นี่พอให้ทราบเรื่องความเพียรความพยายาม มีความมาแนเป็นหัวหน้าตอนนี้ ความเด็ดเดี่ยวเป็นหัวหน้า สติปัญญาเป็นหัวหน้าแล้วจะต้องเห็นผลขึ้นมาเพราะหลักธรรมเป็นอย่างนั้นจริงๆมีพิจารณามาก็เป็นอย่างนั้น ที่ต้องสิ่งที่ว่าเนี่ยสิ่งที่ไม่ปรารถนาเนี่ยเป็นหัวหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องไม่ปรารถนาจึงเป็นหัวหน้าอยู่เสมอ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ตำหนิตีโทษได้ดูได้ด่ากันอยู่เรื่อยๆเพราะเหตุไร เพราะความไม่รอบคอบความไม่รอบคอบนี้เดี๋ยวจะเอาไปแก้กิเลสไปแก้ได้ที่ไหนความไม่รอบคอบคือตัวกิเลสอยู่แล้วนะ จะเอาอะไรไปแก้มัน ถ้าไม่เอาความฉลาดขึ้นไปแก้ไม่ออกกิเลส นี่จะไม่สอนนี่เสมอ ว่ากันลงไปมันทลายไปหมด มันเห็นความจริงอยู่นี่ไม่อยู่ที่ไหน อุบายวิธีที่จะฝึกจะสอนมันก็หลายวิธีคืออุบายปัญญาถ้าให้เป็นไป นั่งมันไม่ได้ความหรือเอาลงเดินมันจะง่วงลงพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงต้องพลิกตัวเองเสมอวิธีการของท่านก็ ความสบายความสงบเฉยๆก็เท่านั้นแหละก็เหมือนกับคนหลับตอนหลับมันก็หายวิ่งไปหน่อย ความสงบของจิตก็มีเท่านั้น พอถอนขึ้นมาก็ดูนั้นดูนี่ เมื่อเข้าไปสู่ความสงบไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่เรียกว่าจิตสมาธิ ถอนตัวมาพิจารณาค้นคว้า มันถึงเห็นเหตุเห็นผลและถอดถอนกิเลสไปเป็นพักเป็นพักพักเป็นระยะระยะ กิเลสส่วนใดที่เบาบางไปส่วนใดที่ชำระขาดตัวไปแล้วรู้ชัดใน ด้วยปัญญาของเรา ยังเหลือมากเหลือน้อยรู้ด้วยปัญญาของเรานี่จึงเห็นเรื่องถอดถอนกิเลสโดยตรงทางปัญญา ทางสมาธิเป็นเพียงตะล่อมเข้ามาเฉย เวลามันแผ่มันพานลงไปข้างหลังแก้ไม่ออกแต่ถ้าปัญญาแล้วขาดเรื่อยไปเลย ขาดไปเรื่อยขาดไปเรื่อยขาดจนกระทั่งไม่มีเหลืออะไรเลยจิตใจ แล้วขาดแล้วขาดเลยด้วยนะ พระพิณาสดท่านจะ นั่งจะนอนอยู่ทั้งวันท่านไม่ต้องประกอบความเพียรท่านก็มีปัญหาอะไรท่านจึงเรียกว่าอปุปธรรมหมดจริงๆไม่ว่าวันใดคืนใดเดือนใดปีใด เป็นธรรมชาติเสมอตัวอยู่ที่เรื่องอาการลิกติอาการลิกธรรม ถ้าหมายถึงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ตายตัวแล้วนั้นจะมีอะไรเข้ามาแฝงอีกไม่มีไม่ได้เพราะมันไม่มีเชื้อ ใครรู้ต้องรู้ประจักษ์ด้วยกันทุกคนไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้าถามพระสงฆ์สาวกท่าน เพราะความจริงมีกับทุกคนสันติโกมอบไว้กับทุกคนบรรดาผู้ปฏิบัติตามหลักธรรม มีเสมอกัน ว่าพระพุทธเจ้าว่าสาวก สันทิฏฐิธรรมนี่เหมือนกัน ไม่เข้าถึงเนื้อหาสงสัยกัน กวนใจเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องลำบากที่สุดมีสิ่งกวนใจลำบากมาก มันไม่อยู่เป็นสุขไม่มีความสงบมันกวนนั้นมากวนอยู่เลย มันไม่ใช่สมองที่จะดีเลย แผนการนั้นแผนการนี้ไม่ใช่แผนการมันแผนกวนระวัง ถ้าใช้แผนการมากแล้วยุ่งใหญ่นั่นนะ มันแผนกวนตรงนั้นมันไม่ใช่แผนการ สำรวจพิจารณาลงไปที่ใครเป็นคนตั้งแผนการขึ้นมาแผนกวนขึ้นมาเอาสติปัญญาจับลงไปตรงนั้นจะเห็นความสงบขึ้นมา เราจึงจะทราบได้ว่านั่นคือแผนกวน จิตที่ไม่ควรจิตที่คิดไปตามนิสัยของโลกมันเรื่องก่อกวนทั้งนั้น น้ำใสสะอาดขนาดไหนก็ลองดูถ้าถูกกวนเสมออย่างน้อยต้องขึ้นเป็นฟองให้ได้นะ ยิ่งน้ำมันมีตะกอนมันมีเป็นตมเป็นโคลนอยู่ทางก้นด้วยแล้วเอาที่กวนลงไปว่าฝุ่นเป็นตมขึ้นมาทันที จิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอาสวะและยิ่งคิดเรื่องโลกโลกสงสารมากเท่าไรยิ่งขุ่น ยิ่งโลกเป็นการกวนมันให้วุ่นไปหมด จนไม่เป็นตัวของตัวได้เลย แล้วเราก็ยังไม่เห็นโทษในความคิดของเราว่ามันเป็นภัยแค่ไหน มีอะไรเป็นภัยในโลกนี้นอกจากความคิดกวนตัวเองเท่านั้นผมพิจารณาแล้วไม่มีอะไร รูปก็อยู่แต่รูปสักแต่ว่ารูปตัวเสียงก็มีธรรมชาติของเขาเราไปหมายเอาเขามาคิดถึงจิต รูปเป็นอย่างนั้นเสียงเป็นอย่างนี้เสียงดีอย่างนั้นเสียงชั่วอย่างนี้เสียงดุเสียงด่าเสียงรักเสียงน่ารักน่าชังอย่างนั้นเอามาตีความหมายมาคิดอยู่นี่มันก็กวนตัวเองนะรูปเหมือนกันเสียงเหมือนกันกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อารมณ์มันเกิดขึ้นจากจิต พอตัวนี้ระงับตัวแล้วรูปเสียงเสียงก็ทั้งหมดเหมือนมันไม่มี เพราะอะไรเพราะพวกนี้ไม่เกี่ยว พวกนี้ไม่จะไปเอามายุ่งตัวเอง โลกธาตุจะมีจำนวนมากน้อยเท่าไรในสิ่งของ ที่มีในโลกธาตุนี้มันเหมือนไม่มี เราจะพูดได้อย่างชัดเจนให้เต็ม ปากเต็มใจก็คือว่า ถึงจะโตโลกังมาเรียกเข้าสู่อย่างว่าง เวลาให้โลกมันว่างศูนย์ไปหมดแล้วโมฆราช มันศูนย์จากใจ สิ่งทั้งหลายมันมีอย่างนั้นแหละเราไม่ให้ความหมายมันเหมือนไม่มี เพราะใจไม่ได้ไปยุ่ง นั่นแหละท่านว่าสงบสันตินาติสันติปรังสุขขัง ความสงบอื่นใด เราเสมอกับความ สงบนี้ไม่มี มีสงบจริงๆ นี่เราจะหาของวิเศษที่ไหน เมื่อเข้าถึงจุดนั้นแล้วไม่หา พอทุกอย่างเลย คลายเสียหมดจนไม่มีอะไรเหลือ ถึงจะเรียกว่าพอ ถ้ายังมีอะไรฝังอย่างนั้นมันจะมีความหิวขึ้นมาพร้อม พอถอดเราทั้งหมดแล้วเชื่อที่เหลือแล้วต้องมีความหิว มีมากมีน้อยหิวมากหิวน้อยมีประจำ พอเราทั้งหมดยังเหลือแต่หลักธรรมชาติอันเดียวตายตัวแล้วพอ ไม่ต้องการอะไร อย่างนั้น เดือนปีว่าเฉยๆมืดกับเพื่อนว่าไปนั่นปีนั้นปีนี้ว่าไม่ใช่มืดกับเพื่อน จิตมันเป็นหมายหลอกเจ้าของตลอดเวลา นี่แหละเรียกกิเลสคือตัวเองนั่นแหละ กวนตัวเอง ปัญญาค้นลงไปนี่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรใครเป็นคนไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ตามมันจนมันเห็น เหตุเห็นผลของกันและกันทำไมมันจะไม่ปล่อยเมื่อสติปัญญาตามทันเหตุ ด้วยเหตุผลกันแล้วมันต้องปล่อย เนี่ยถอดถอนกิเลสถอดถอนด้วยวิธีนี้ จึงได้สอนเสมอสอนหมู่เพื่อนให้มีสติปัญญาและพิจารณาค้นคว้าตัวเอง คิดเรื่องอะไรหนักเบาแค่ไหนให้มีเหตุมีผลตามมันไป ไปไม่รอดมันก็วิ่งกลับมาแล้ว กลับมาก็ขุดเข้าไปตามมัน เอาจนรากแก้วรากฝอยลงรังของอวิชชาตัณหาหมดไปเลย คว้ามันหมดทั้งรากแก้วรากฝอยตัดมันหมดทิ้งไปหมดโค่น ทั้งหมดแล้วมีอะไรจะมารบกวนใจไม่มี เนี่ยแสนสบายนี่แสนสบายกว่าขี้เกียจเล่าขี้เกียจพูดไป มันรู้อยู่กับตัวหมดแล้วจำเป็นพูดอะไรเนี่ย ให้ชื่อให้นามว่ายังไงก็เหมือนที่มันหาเพราะธรรมชาตินี้ ตัวเป็นผู้ทรงอยู่แล้วนี่ จะพูดถึงเป็นอะไรพูดก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอีก มันลดลง มันอยู่เท่าเดิม สติปัญญา ตรงนี้สำคัญนะ สติมีปัญญามีสมาธิตรงนี้ ความสงบใจนั่นแหละ ให้ชื่อว่าสมาธิ ชื่อไม่ชื่อไม่เป็นไรนะ เหมือนอย่างเด็กเนี่ยทานอาหารนะ ไม่ทราบหรอกอะไรเป็นขนมอะไรเป็นข้าวต้มอะไรเป็นหวานอะไรเป็นข้าวอะไร ชื่อว่ายังไงเด็กไม่ทราบแต่พอทานลงไปอันไหนที่อร่อยเด็กทราบ กินแล้วเด็กก็ทราบทั้งที่ไม่รู้ชื่อของอาหารประเภทนั้นๆน่ะแต่หลักธรรมชาติมันบอกอยู่ในตัวเสร็จเนี่ย นี่ทำในหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้รู้ชื่อไม่รู้ชื่อไม่สำคัญ อันไหนที่ขาดลงไปรู้อันไหนขาดลงไปรู้อะไรยังเหลือที่ ควรใจอยู่ก็รู้ขาดไปทั้งหมดทำไมจะไม่รู้รู้หมดเนี่ย นี่หลักธรรมชาติรู้กันที่ใจท่านโยสันทิติโกรู้กันที่ใจ ชื่อน้ำมันไม่เป็นปัญหาจำไปได้เท่าไรก็ตามเหมือนเราจำ ในบุญในบาปในปล้นนายสดมนี่ จำมันได้สักกี่ร้อยคนมาตามพบโจรผู้ร้ายถ้ายังจับตัวไม่ได้เมื่อไหร่มันก็ปล้นบ้านปล้นเมืองให้เดือดร้อนอยู่นั่นแหละ ถ้าจับตัวมาได้แล้วไม่มีปัญหา เนี่ยกิเลสชื่อนั้นชื่อนี้ว่ากันไปนั่นน่ะ กิเลส1,500 1,500 800ปอดอะไรก็ว่ากันไป แต่ตัวกิเลสมันเป็นตัวยังไงมันจับได้แล้วยังนี่ ถ้าจับตัวนี้ได้แล้วไม่ต้องไปหาอะไรชื่ออะไรนามมันก็ได้ได้ตัวมันไปแล้วหาชื่อหานามมา เหมือนเราจับสัตว์ได้แล้วไปตามรอยมันหาประโยชน์อะไร รอยมันก็อยู่กับตัวมันแล้ว คำว่ากิเลสก็อยู่กับตัวกิเลสแล้วนั่น นี่ครูอาจารย์ที่สำคัญก็ แก่ลงมากแล้วจะไม่มีหลักยึดนั่น ครูอาจารย์ผู้สำคัญในทางปฏิบัติมีจำนวนน้อยมาก ครูอาจารย์ล่วงไปแต่โลกองนี้ กระเทือนโลกนะขาดความร่มเย็นมันสึกว่าเหลือเป็นวุ่นวายไปหมดนะผมเห็นแล้ว สมัยที่ท่านอาจารย์มั่นมรณภาพโอ้โห เหมือนกับโลกธาตุเนี่ยคว่ำไปตามๆกันเลยถล่มไปพร้อมๆกันเลย ทั้งที่หลักจิตของเราขนาดนั้น มันยังเป็นได้ที่นี่ ที่ขนาดนั้นก็เวลานั้นก็ละเอียดแค่ไหน ที่ดูไม่มีวันมีคืนเนี่ยการพิจารณาตัวเอง หมุนเป็นธรรมจักรไปเลยในระยะนั้นหมุนเป็นธรรมจักรจริงๆ ขณะนั้นมันยังไหวที่ดูที่ มันไหวไหวไหวไม่ไหวอะไรหรอกไหวว่าไม่มีผู้ที่จะแก้ให้เราอีกแล้วแบบนี้ ยิ่งเข้าจุดสำคัญสำคัญด้วยแล้วมันจะไม่ลงใครง่ายๆใครสอนไม่ถูกเนี่ยไม่ยอมรับจิตตรงนี้จะยอมรับใครง่ายแต่ไม่ใช่ทิฏฐิ คือไม่ถูกนะไม่ยอมรับ หัวเรื่องหัวต่อ นั้นยังไหว ลูกศิษย์ลูกหาแตกสารท่านเป็นกันไป แต่ที่เหนือเพิ่งมาจับกลุ่มกันได้ตอนที่ หลายปีมานี่แหละ วันนั้นมาอยู่ที่นั่นนี่มาอยู่ที่นี่ อุดรตรงนี้มาก อย่างไม่ใช่เล่นนะ พระกรรมฐานถือครูถืออาจารย์เป็นสำคัญมาก เพราะเป็นผู้ที่คอยให้อุบายภายใน ปริยัติเราไม่ได้ประมาท การเรียนมามากนั้นถ้าเจ้าของไม่เป็นในทางด้านจิตใจแล้วจะนำมาสอนคนอื่นมันสอนไม่ได้นะ ก็เหมือนกับยกยาทั้งหีบ ไปรักษากันเนี่ย ถ้าเป็นหมอแล้วไม่ต้องมาก ถามดูการของโรคว่าเป็นยังไงไงพอคนไข้เล่าให้ฟังเท่านั้นหมอจับยามาเข็มเดียวเท่านั้น หรือหลอดเดียวปั๊บก็ใส่เลยไม่ต้องไปยกกันมาทั้งหีบ ทั้งกล่องมาทุ่มกันมา จิตใจเป็นยังไงเอาว่าที่พอเล่าขึ้นมาปั๊บรู้แล้วแก้ปั๊บทันทีเลยมีเท่านั้นไม่มาก รู้จุดที่ควรไม่ควร เรื่องจิตเป็นเรื่องสำคัญ คนอยู่ในกายนี่เลยกายในหลักสัจธรรมหลักปฏิบัติฐานสี่ ปัจจัยการอยู่ที่ไหนอยู่นี่หมดอยู่ในกายในจิต เราจะไปหาในก็ตำราเรียนจนตายก็ไม่จบนะ เรียนชื่อ ไม่ได้จับตัวไม่พยายามให้เห็นรู้ ให้รู้เห็นตัวของมันแล้วเท่านั้นแหละที่เหลือ มันหัวเราะอะไรซ้ำเรียนไปมากขนาดนี้หัวเราะอีก อ้าวสั่งสมทิฏฐิมานะขึ้นยังไงล่ะ เรียนมากอะไรก็ว่าเรานี่รู้เรานี่ฉลาด เรายิ่งเพิ่มทิฏฐิมานะขึ้นมาก จนมองหาตัวไม่เจอมันเป็นภูเขาไปแล้วจนมองหาคนเจอไง มันคนทั้งคนมันกลายเป็นภูเขาทั้งลูกแล้วมองหาตัวไม่เจอ เพราะมันกลายเป็นภูเขาแล้วนั่น เรียนทางใจปฏิบัติทางใจนี่เรียนมาเท่าไรรู้มาเท่าไรยิ่งถอดออกถอนออกกิเลส มีมากเท่าไรถอนออกถอนออกถอนโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีความสำคัญตน หมด ว่ายิ่งกว่าใครย้อนกว่าใครว่าดีว่าเด่นอะไรไม่สมมติไม่ว่าไม่ตั้งขึ้นมาทั้งนั้นอยู่ตามหลักธรรมชาติเลย แล้วมีเหตุผลเป็นที่อยู่ มีเหตุผลเป็นทางเดินเป็นทางแสดงออกเพื่อโลก มีหลักความจริงเป็นที่อยู่ของจิตมีเหตุผลเป็นที่แสดงออกของเพื่อโลกเพื่อสงสาร มีเหตุผลเท่านั้นเป็นทางเดินนอกนั้นไม่ยอมรับ นะ ถูกยอมรับทันที ไม่ถูกไม่รับ ผิดจากหลักเหตุผลแล้วรับไม่ได้นะ เพราะผิดจากหลักธรรมจะรับได้รับมาก็มาเผาตัวเอง แล้วไปเผาบ้านเผาเมือง เอาสิ่งที่ผิดจากเหตุจากผลไปใช้ก็ผิดกัน ละนาวกันไปหมด ผู้ฝึกหัดใหม่ก็พยายามฝึกหัด เราจะใช้คำบริกรรมคำใดก็ให้มีสติสตังอยู่กับจิตเหตุจิตเป็นความสงบเยือกเย็น ศาสนานี่เป็นของที่เลิศประเสริฐสุดแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรเสมอ ในเรื่องนี้ก็อยู่ที่จิต จิตเข้าศาสนาได้จิตก็เริ่มดี เข้าศาสนาได้ที่นี่จิตก็ประเสริฐ ธรรมกับจิตเป็นอันเดียวกันเป็นคู่ควรแก่กันจริงๆธรรมกับจิตตรงนั้นไม่มีอะไรจะมาควรแก่จิต แต่เวลานี้มันไปที่เหตุที่มันควรแก่กับจิต จิตจึงหาความสุขไม่ได้อะไรก็ควรหมดคิดเรื่องอะไรควรหมดคิดได้วันนึงค่ำคืนนึงรุ่ง หาทางแก้ไม่มีมีทางผูกทางมัดควรแต่การผูกมัดตัวเองเท่านั้นไม่ได้แก้ตัวเองมันก็มีแต่ทุกข์ จิตทั้งดวงก็เอา มีแต่มูดแต่คูถมากองเต็มไปหมด จะเป็นภาชนะของมูดของคูถแต่ไม่เป็นภาชนะของธรรมได้ทั้งที่จิตเป็น สิ่งที่คู่ควรแก่ธรรมก็ควรไม่ได้ เพราะเจ้าของไม่ให้ควร ท่านปัญญาอธิบาย ให้นั้นฟังไม่ได้